สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมโปเกมอนภาค Emerald นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปจับ Rayquaza Groudon Kyogre นะฮะ ตัวแรกผมจะพาไปจับ Rayquaza ก่อนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดหลังจากที่ Groudon และ Kyogre นะฮะ เปิดศึกกันในยิม 8 นั่นเองนะครับ เราจึงได้เดินทางไปที่สกายพิลล่านะครับ เพื่อปลุก Rayquaza ไปหยุดการทะเลาะกันของทั้งสองก่อน เมื่อเหตุการณ์จบลงแล้วนะครับ หลังจากที่เราชนะยิม 8 ได้นะฮะ ใครพร้อมก็สามารถกลับมาจับ Rayquaza ได้เลยนะครับ หรือจะจับหลังเคลียร์ก็ได้นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ แนะนำให้พก Repel มาด้วยจะได้ลดการเจอกับโปเกมอนเนาะ อย่างที่2นะครับ เป็นจักรยานความเร็วสูง อย่างที่3นะครับ เป็น Timer Ball นะฮะ หรือใครจะพก Master Ball มาจับเลยทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการเลยละกัน ขอใช้ Repel ก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนหมายเลข 131 นะครับ เพื่อไปขึ้นสกายพิลล่านะครับ หรือที่เรียกว่าหอคอยของ Rayquaza นั่นเอง ไปทางด้านซ้ายนะฮะ โอเค ขึ้นบันไดไปเลย เมื่อขึ้นมานะครับ เราจะเห็นกับรอยแตกเนาะ ตรงนี้เราจะต้องใช้จักรยานความเร็วสูงนะครับ ในการปั่นข้ามผ่านไปถ้าเกิดเราพลาดเราอาจจะตกลงไปข้างล่างนะครับ เราก็ต้องมาปั่นใหม่เนาะ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย Let's go โอเค รอดอยู่นะฮะ ตรงนี้จะต้องใช้ความเร็ว โอเคครับ ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็วิ่งได้ปกติเนาะ หรือใครจะปั่นก็ได้นะ แต่ผมเน้นวิ่งแล้วกัน สำหรับชั้นนี้นะครับ มองที่ทางด้านซ้ายครับ สังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นรอยแตกตรงกลาง 2 อันเนาะ จริงๆมันจะมีอยู่ 4 อันใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะต้องไปหล่นระหว่างกลางนะฮะ ชั้นนี้ก็จะอันตรายหน่อยนะฮะ อาจจะต้องปั่นด้วยความสามารถจริงๆ เอาละครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย เปลี่ยนเป็นจักรยานนะฮะ ปั่นไปเลยครับผม โอ้ย เกือบเลยดีนะฮะ เบรกทันหันหลังกลับมาได้ เราก็จะหล่นลงมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดไปนะฮะ ตามเส้นทางไปนะครับ วิ่งลงด้านซ้ายลงมานะฮะ ตามเส้นทางไป โอเค เราก็จะเจอทางขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นบนสุดแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ต่อหน้า Rayquaza นะครับ ตรงนี้นะครับ แนะนำให้ save เกมไว้ก่อนนะฮะ เผื่อว่าถ้าเกิดเราพลาดไปเราจะได้โหลด save เพื่อกลับมาจับ Rayquaza ได้นะฮะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ทำการคุยกับ Rayquaza เลยนะฮะ เป็นการท้าประลองนะครับ เอาละครับ ได้เวลาเปิดศึกกันแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ใช้ท่า Thunder Wave นะครับ ทำให้ศัตรูมีอาการชานั่นเอง ไม่เห็นจะชาเลย เอาละครับ ไม่เป็นไร จังหวะนี้ก็ขอเปลี่ยนโปเกมอนกันนะ เพราะว่าโดน damage แรงเหลือเกิน ต้องมีตัวอื่นรับ damage แทนนะฮะ มีอาการมึนนะตอนนี้ จัดไป เมื่อเป็ดบินบนหัวนะครับ มีโอกาสทำลายตัวเองด้วยนะครับ นั่นไง ทำลายตัวเองไปหนึ่งที ยิงดาวใส่นะฮะ เป็นอย่างไร โอ้โห ยังจะบินขึ้นไปข้างบนอีก เก่งจริงๆเลยตัวแค่เนี้ย มีการหลับฟื้น HP นะครับ เหมือนการใช้เมื่อกี้จะไม่ช่วยอะไรเลย พอมันล้างสถานะเราด้วย บ้าจริงๆเลย อุตส่าห์ทำให้ชา เจ็บใจยิ่งนัก โดนท่าพลังจิตซะ เอาละครับ ได้เวลาละ ได้เวลาคว้างบอลกันละมา จังหวะหลับเนี่ยแหละ ควรรีบคว้างนะฮะ โอ้เรียบร้อยนะครับ จังหวะเดียวติดเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ Rayquaza มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ จังหวะมันได้เนาะ จะต้องไปเติม HP ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์กันก่อนนะฮะ เอาละครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการพาไปจับ Groudon กับ Kyogre นะครับ แต่ว่าจะได้เจอกับตัวใดก่อนนั้นนะครับ เราจะต้องไปถามด็อกเตอร์ในสถาบันวิจัยสภาพอากาศนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองฟอร์ทรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่สถาบันวิจัยสภาพอากาศนะครับ ไปทางด้านซ้ายนะฮะ ผ่านถนนหมายเลข119นะครับ โอเคก็ไปทางด้านซ้ายนะครับข้ามสะพานไปเนาะ นี่นะครับสถาบันวิจัยสภาพอากาศนะครับ ก็ให้ขึ้นไปที่ชั้นบนนะฮะเราจะต้องไปหาข้อมูลจากด็อกเตอร์นะครับ เอาละแล้วก็คุยกับด็อกเตอร์นะฮะ ซึ่งด็อกเตอร์ก็จะแจ้งเหตุการณ์ประหลาดเกี่ยวกับสภาพอากาศให้เรารับทราบนะครับซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้นะครับทุกคนอาจจะไม่เหมือนกับผมนะอาจจะเป็นถนนหมายเลข106 107 108หรืออะไรประมาณนี้นะก็อยู่ที่ว่าด็อกเตอร์เขาจะให้สถานที่ไหนมาให้เราดูไว้นะ และให้เราไปที่เขตพื้นที่นั้นนะครับอย่างของผมเขาแจ้งว่าเป็นถนนหมายเลข105นะครับเราก็ต้องไปดูสภาพนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเนาะ อย่างของผมนะครับด็อกเตอร์ได้แจ้งว่าฝนตกลงมาอย่างหนักในถนนหมายเลข105นะครับแสดงว่าเหตุการณ์นี้ผมจะได้เจอกับไคโอก้าก่อนนะครับสำหรับการจับไคโอก้านะครับให้สำรวจพื้นผิวน้ำนะครับถ้าเกิดเราเจอที่ไหนที่สามารถดำน้ำได้โผล่ขึ้นมาแสดงว่าเราไปถูกทางนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าในสถานที่จริงนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนหมายเลข105นะครับก็เกิดเหตุการณ์ฝนตกมาอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องสำรวจต่อไปนะครับหาสถานที่ที่สามารถดำลงน้ำได้เจอแล้วนะฮะ ตรงนี้นี่เองนะครับให้ทำการดำน้ำไปเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับสถานที่นี้จะไม่มีให้ดำน้ำลงไปนะฮะ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ของการมาจับไคโอก้าก็จะมีสถานที่ดำน้ำเกิดขึ้นเนาะก็ต้องสุ่มหาพื้นที่ให้เจอนะครับในถนนหมายเลขที่กำหนดไว้ โอเคนะฮะตรงนี้ผมก็ขึ้นจากใต้น้ำก่อนละกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถ้ำมารีนนะครับแสดงว่ามาถูกทาง แล้วก็เข้าถ้ำไปเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็จะได้เจอกับไคโอก้านะครับสังเกตดูเห็นนิดๆหน่อยๆแล้วเนาะ ตรงนี้นะครับก็ให้ทำการเซฟไว้ก่อนละกันเพื่อความปลอดภัยในการจับนะฮะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการเดินไปหาไคโอก้าได้เลยนะฮะ ไคโอก้าก็จะเข้ามาหาเราเนาะ โอเคได้เวลาท้าประลองกับไคโอก้านะฮะ ไคโอก้าก็จะมีเลเวล70นะครับ Thunder Wave ก่อนเลยฮะท่าแรก ต้องมีการช็อตกันหน่อย โอ้โหแต่เหมือนจะช็อตไม่เข้าว่ะ โคตรแรงเล่นซะเกือบตายเลยทีเดียว Spark สักหน่อยมา เอาดีเอาคืน เลือดแดงเหมือนกันนะเอาดิ โอเคได้เวลาขว้างบอลแล้วนะฮะ ผมขอใช้เน็ตบอลเลยแล้วกัน อยู่หรือไม่ไม่อยู่นะฮะดิ้นไปหนึ่งที โอเคครับติดอาการชาอยู่ ไปอีกลูกนะฮะพกมาน้อยด้วยเน็ตบอล จะได้หรือไม่ โอ้โหเรียบร้อยนะครับแม่นึกว่าจะไม่ได้ซะละ ใช้ไป2ลูกนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ Kyogre มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปจะพาไปจับกราดอนกันต่อเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้สภาพอากาศที่แปรปรวนก็หายไปแล้วนะครับเนื่องจากเราจับ Kyogre มาแล้วเนาะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถนนหมายเลข118นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปสำรวจดูกันนะฮะว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนหมายเลข118นะครับก็เกิดสภาพอากาศแสงแดดพูดเพาะนะครับ จ้ามาเลยนะฮะ เอาละเจอถ้ำแล้วนะครับเราก็เข้าไป ถ้าเกิดเราเจอถ้ำที่ชื่อว่าเชียร่านะครับแสดงว่าถูกต้องแล้วนะฮะ เราก็เข้าไปเลยนะฮะ ก็จะเจอกับหมอกเหมือนเดิมนะฮะ หมอกหนาด้วยนะฮะไม่จางนะครับ เราก็จะเห็นกราดอนนะครับกำลังแช่น้ำร้อนอยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะให้ทำการเซฟไว้ก่อนเนาะ เอาละครับเมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับก็เข้าไปหากราดอนได้เลยนะฮะ กราดอนก็จะดุกดิกมาหาเรานะฮะ ก็จะเป็นการท้าประลองแล้ว กราดอนก็จะมีเลเวล70นะครับ อากาศก็เกิดอาการแจ่มใสนะฮะ หรืออาจจะเกิดภัยแล้งเลยก็ว่าได้เนาะ โอ้โห แรงนะครับเล่นซะเลือดแดงเลย เอาละครับได้เวลาจับกันแล้วนะฮะ อันสตาร์บอลไปเลยมา ลูกแรกนะฮะ ดินไปหนึ่งที โอเคครับลูกที่2ต่อ โอเค ได้กาดอนเรียบร้อยนะฮะ โอ้ยใจชื้นเลยเมื่อกี้เห็นดิ้นแล้วนึกว่าจะหลุดละแต่ก็ได้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้กราดอนมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อเราออกมาข้างนอกนะครับ สภาพอากาศที่เคยมีแดดจ้านะครับ ก็ได้หายไปแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการพาไปจับโปเกมอนในตำนานทั้ง 3 ตัวนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะฮะ ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ